ทุกวันนี้มีคนออกมาเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ จนเลยเถิดไปถึงคำพูดที่ว่าถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ปฏิรูปตัวเองก็ไม่ต้องมี
แล้วรู้ไหมครับว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้เป็นคำพูดที่ร้ายแรงเข้าข่ายกบฏได้เลยนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูให้ดีนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ปฏิรูปตัวเองอยู่ตลอดเวลาและก็ปรับตัวมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่การเริ่มจัดระเบียบประเทศ ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ไปจนถึงการนำความรู้ที่เป็นสากลของอารยประเทศกลับมาพัฒนาบ้านเมือง รวมไปถึงการเลือกใช้คนที่มีความสามารถมาช่วยพัฒนาประเทศ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อประเทศชาติและประชาชนครับ
ย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 เลยดีกว่าครับ ท่านทรงเป็นนักสร้าง ท่านสร้างราชธานีใหม่โดยใช้เวลาทั้งสิ้นเพียง 3 ปี เริ่มจากงานสร้างพระนคร สร้างกำแพงเมืองและป้อมปราการรอบพระนคร สร้างพระบรมมหาราชวัง สร้างเสาชิงช้าแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งการจัดระเบียบประเทศ แล้วก็รวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นนะครับ
ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงของสมัยรัชกาลที่ 2 เป็นช่วงที่ประเทศเข้าสู่ยุคสงบจากศึกสงคราม ยุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่ายุคทองของต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 2 ท่านได้ทรงฟื้นฟูและส่งเสริมทั้งด้านศิลปกรรม และก็งานสถาปัตยกรรม ท่านทรงสร้างและตกแต่งอาคารบ้านเมืองในรูปแบบที่ทันสมัย มีการตัดถนนเพิ่ม อย่างเช่นถนนหน้าพระธาตุและก็ถนนพระจันทร์
ยุคของรัชกาลที่2เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้กับประเทศชาติ มีวรรณคดีมากมายที่เรารู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอีเหนา สังทอง ไกรทอง ขุนช้างขุนแผนก็มาจากสมัยของรัชกาลที่2ทั้งนั้น
ส่วนในสมัยรัชกาลที่ 3 นอกจากการทำนุบำรุงศาสนาแล้ว ถือเป็นยุคแห่งการปฏิรูปการค้าขายด้วย ยุคนี้เราเริ่มเปิดประเทศแล้วนะครับ มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ มีการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศฉบับแรก นั่นคือสนธิสัญญาเบอร์นีเป็นการเปิดเสรีทางการค้าระหว่างประเทศ
แล้วที่สำคัญนะครับ ท่านทรงปฏิรูประบบภาษีอากรใหม่ คือสมัยก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการส่งส่วยสิ่งของ ท่านก็เปลี่ยนมาเป็นระบบจัดเก็บภาษีเป็นตัวเงินแทน ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยหันมาค้าขายกันเองอย่างเสรีมากขึ้นทำให้การค้าในประเทศของเราในช่วงนั้นเนี่ยเฟื่องฟูมากเลย
ทีนี้มาในสมัยของรัชกาลที่ 4 อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 4 ท่านทรงสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์ และยุคนี้ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นของการปฏิรูปเลยนะครับ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ 4 ท่านเป็นผู้วางรากฐานทางการศึกษา ด้วยการคัดเลือกครูฝรั่งเข้ามาสอนหนังสือให้กับในหลวงรัชกาลที่ 5 ทำให้ในหลวงรัชกาลที่ 5 มีพื้นฐานและแนวคิดของความเป็นสากล ท่านทรงอ่าน เขียนพูด และเข้าใจวัฒนธรรมของต่างชาติ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินพระทัยปฏิรูปประเทศของในหลวงรัชกาลที่ 5 ดังนั้นในยุคของในหลวงรัชกาลที่ 4 ถือเป็นการเริ่มต้นอย่างจริงจังในการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วพอมาถึงในช่วงของรัชกาลที่5นะครับท่านทรงปฏิรูปสังคมและวัฒนธรรมการใช้ชีวิต มีการยกเลิกการหมอบกราบ เปลี่ยนเครื่องแบบการแต่งกาย เป็นการสร้างสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมในสังคม แล้วที่สำคัญนะครับคือท่านทรงริเริ่มการปฏิรูปการศึกษา ให้ความสำคัญกับความรู้ของประชาชนก่อน แล้วค่อยๆนำไปสู่การเลิกทาส
แล้วรู้ไหมครับว่าสิทธิสตรีก็เริ่มมาในสมัยรัชกาลที่ 5 จากการที่พระองค์ทรงริเริ่มตั้งโรงเรียนสตรีเพื่อให้ผู้หญิงได้มีโอกาสเล่าเรียน
ส่วนในเรื่องของการพัฒนาประเทศเนี่ยครับในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรงคัดเลือกฝรั่งชาวต่างชาติที่มีความสามารถมาช่วยงานในการบริหารบ้านเมือง
ทีนี้ในสมัยรัชกาลที่ 6 รู้ไหมครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 6 ท่านเป็น liberal แท้ๆนะครับ จากการที่พระองค์ได้ไปศึกษายังต่างประเทศทำให้ท่านทรงมีแนวคิดก้าวหน้านำความเป็นสากลเข้ามาพัฒนาบ้านเมือง อีกทั้งพระองค์ยังได้ทรงสร้างเมืองจำลองดุสิตธานีขึ้น เพื่อเป็นแบบทดลองและก็เรียนรู้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย
แล้วพอมาในสมัยของรัชกาลที่ 7 นะครับ เรียกได้ว่าท่านทรงเป็นกษัตริย์นักประชาธิปไตยเลย ท่านทรงมีแนวคิดริเริ่มในการปฏิรูปการปกครองนะครับ ท่านทรงมีความคิดที่จะสร้างระบบเทศบาล เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้การปกครองในระดับท้องถิ่น ก่อนที่จะพัฒนาไปสู่ระบบรัฐสภา
ซึ่งจริงๆ แล้วในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านตั้งใจแน่วแน่จะให้รัฐธรรมนูญแก่ประชาชนมาตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2475 แต่ก็โดนคณะราษฎรตัดตอนไปซะก่อนทำให้บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์เริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงนี้
แล้วในช่วงของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ เป็นช่วงที่ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาลในยุคนั้น ในหลวงรัชกาลที่ 8 เนี่ยจึงทรงออกมาพบประชาชนเป็นครั้งแรก จากการเสด็จประพาสสำเพ็งในวันที่ 3 มิถุนายน 2489 กับพระอนุชา เรียกได้ว่าเป็น 4 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ที่การตัดสินพระทัยของรัชกาลที่ 8 ในครั้งนั้นเนี่ยสามารถยุติความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนจีนในสยามได้ เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำของคนไทย เพราะว่าการเสด็จประพาสสำเพ็งในครั้งนั้นเนี่ยส่งผลให้คนไทยและจีนในสยามมีสัมพันธ์ที่ดีมาจนถึงปัจจุบัน
ทีนี้มาในสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ยุคนี้ถือเป็นยุคที่สถาบันพระมหากษัตริย์ เริ่มมีบทบาทจริงจังในการพบปะและเข้าถึงประชาชนจริง ๆ การปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคของรัชกาลที่ 9 มีมากมาย และสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือการลงพื้นที่ธุรกันดารทั่วประเทศของพระองค์ เพื่อช่วยเหลือประชาชน รวมถึงโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นผู้ริเริ่มและคิดค้นขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยท่านจะอยู่เฉยๆและไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ท่านทรงทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด
ส่วนในสมัยของรัชกาลที่ 10 เนี่ยรัชกาลที่ 10 ท่านทรงเป็นกษัตริย์นักปฏิบัตินิยม การปฏิรูปของท่านเนี่ยก็คือการลงมือทำทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้
อย่าว่าแต่หลายคนไม่เคยรู้เลยครับ ผมเองก็ไม่เคยรู้ จนกระทั่งได้ย้อนกลับไปดูรูปหรือคลิปเก่าๆ จึงได้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านทรงงานมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
แต่ก็มีคนกล่าวหาว่าท่านพระประกันดาพอมาถึงรัชกาลที่ 10 ท่านทรงงานอย่างเงียบๆไม่ป่าวประกาศให้ใครรู้ ก็หาว่าท่านไม่ทรงงาน แบบนี้เนี่ยถ้าไม่เรียกว่าอคติก็ไม่รู้จะว่ายังไงละส่วนการเข้าถึงประชาชนเนี่ยนะครับในหลวงท่านก็ทรงไม่ถือพระองค์นะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นในสื่อต่างๆผมว่าท่านก็เป็นกษัตริย์ของประชาชนนะครับ
อีกเรื่องที่ทรงปฏิรูปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เรื่องแรกคือทรงจัดการดูแลทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้มีการเสียภาษีอย่างถูกต้อง คือตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2475 เนี่ยสำนักงานทรัพย์สินบริหารงานโดยกระทรวงการคลัง เรื่องนี้ทำให้นักวิชาการหลายคนอย่างสมศักดิ์เจียมธีรสกุลพยายามโจมตีมาตลอดว่าสำนักงานทรัพย์สินไม่เสียภาษี
แล้วพอมาในปี 61 เนี่ยหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านขึ้นครองราชย์นะครับ มีการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นจากเดิมถือในนามสำนักงานทรัพย์สินมาเป็นในพระปรมาภิไธย เปลี่ยนจากนิติบุคคลที่ดูแลโดยรัฐ ซึ่งไม่ต้องเสียภาษี มาเป็นนิติบุคคลในพระปรมาภิไธยซึ่งต้องเสียภาษี เพื่อเสียภาษีให้ประเทศชาติอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็ยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับนำข้อมูลที่บิดเบือนเนี่ยมาโจมตีสถาบันมาโดยตลอด แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดถึงนะครับก็คือแนวทางการใช้มาตรา 112 ที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ท่านขึ้นครองราชย์นะครับ
เอาจริงๆนะ ตั้งแต่รัชกาลที่ 10 ท่านขึ้นครองราชย์เนี่ย ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ แนวทางการใช้มาตรา 112 เปลี่ยนไปแล้วนะ ทั้งคดีความเกี่ยวกับมาตรา 112 ที่ลดน้อยลง หรือว่าการอภัยโทษในคดีมาตรา 112 ซึ่งทั้งหมดเนี้ยสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประชาไทย สศิวลักษณ์ หรือว่าสื่อฝั่งซ้ายหลายๆ สื่อต่างก็ยืนยันตรงกันในเรื่องนี้ แต่การที่รัฐนำมาตรา 112 กลับมาใช้ ก็เป็นเพราะทั้งฝ่ายซ้ายจัดและก็ขวาจัดในปัจจุบันนี่แหละ ซึ่งถ้าไม่มี 2 กลุ่มนี้มาตรา 112 ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย
นี่แหละครับคือการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลปัจจุบัน อยากให้ลองเปิดใจให้กว้างๆดูนะครับ
ไม่ต้องเปิดใจให้กว้างก็มองเห็นครับ ถ้าคุณไม่ตาบอดหรือใจบอด คุณก็จะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิรูปตัวเองเรื่อยมาเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างชัดเจนและจับต้องได้เป็นรูปธรรม
เรียกได้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เนี่ยเป็นนักปฏิรูปอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอกให้ปฏิรูปหรอกครับ
คิดถึงส่วนรวม คิดถึงคนรอบตัวเรา คิดถึงว่า บรรพบุรุษได้ทำอะไรมาให้เรา หลายๆอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษสถาบันพระมหากษัตริย์หรือ ท่านต่างๆได้ทำให้เราเนี่ยแต่เราไปศึกษาว่าในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านว่าอย่างไรบ้างเราเน้นข้างนี้
และก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการปฏิรูปอะไรใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึงในยุคสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ได้